คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มภาคเหนือตอนล่าง กำหนดลงพื้นที่ณจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันจันทร์ที่ สิบหก ถึงวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เพื่อหารือเกี่ยวกับการลงพื้นที่และชี้แจงวัตถุประสงค์โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ณ ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี จากนั้นลงพื้นที่พบประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและความเดือดร้อนของประชาชน เช่น ประเด็นปัญหาเรื่องที่ดินเกษตรกรรม การบริหารจัดการน้ำ ปัญหาภัยแล้ง เรื่องเงินชดเชยของเกษตรกร และประเด็นอื่นๆในพื้นที่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี จากนั้นเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อเข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อหารือเกี่ยวกับการลงพื้นที่และชี้แจงวัตถุประสงค์โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ณ ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ วันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่พบปะกับประชาชน เพื่อรับฟังความคิดเห็นความเดือดร้อนของประชาชนในประเด็นต่างๆ เช่น ประเด็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ ปัญหายาเสพติด ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินในพื้นที่สปก.และประเด็นเกี่ยวกับรายได้ของประชาชนและประเด็นอื่นๆในพื้นที่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเข้าถึงทุกปัญหา น้อมรับมาเพื่อแก้ไขตามบทบาทและกลไกของวุฒิสภา